Very strong team. How did you prepare for the match?
Yes. Yes, of course. Like, how is we are prepare on the game? We just like prepare everything about the counter attack and first attack. Yes, and also we focus about reception first, and then we talking about attack. Yeah, and also the zone defense. But now today is Poland is very well pay. It's very well because they are prepare about us. They are pay fast more than before. I mean, more than last year, and almost like when they are counter attack back team, our team, and they are faster and more strong, and also they are different is very well today. Yeah, also like 1.5 block. We are doing well, but they're gonna doing well more than yes.
Because usually you are very good in defense, but today
Thank you. <laughs>
Poland's blocking and defense.
Yeah, of course. They are doing it finally. I think they are B pair is very good now. I don't know how to say about they are is when we are attack they dig and then counter attack point and then finish. Yeah.
And what do you think about playing in Hong Kong so far? Are you enjoying it?
Yeah, of course. And also the people is like mean fans is coming to watch in the hall, and also Thai fan coming to watching, and also in the live TV they watching on game, and yeah, very nice city. Yeah.
Tomorrow you will be playing Germany.
Yeah.
What do you expect?
We have to concentrate again, and also blocking service, everything skill. We have to concentrate and focus point by point and do it again and everything. If we are mistake, we have to cut lot and do it again. Yeah.
Thank you.
เป็นไงบ้างคะฉ่ำมากค่ะ อิงจึ้งๆนะคะ พูดเก่งทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยสำหรับพรพรรณค่ะ พิธีกรนะคะถาม 1 ตอบไปแล้ว 10 สุดยอดมากค่ะ โดยพิธีกรนะคะได้ถามว่าโปแลนด์เนี่ยเป็นทีมที่มีสภาพร่างกายแข็งแกร่งมาก คุณเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันครั้งนี้ยังไง พรพรรณนะคะก็ตอบว่าค่ะเราเตรียมตัวนะคะสำหรับเกมนี้ พวกเราเนี่ยเตรียมทุกอย่างเกี่ยวกับการโต้กลับ และการโจมตีครั้งแรกนะคะ First Attack ค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังเน้นที่บอลแรก แล้วพวกเรานะคะก็พูดคุยกันถึงการโจมตีของเราค่ะโซนป้องกัน แต่วันนี้นะคะโปแลนด์เล่นได้ดีมาก เพราะพวกเขาเนี่ยเตรียมพร้อมเกี่ยวกับเรา ก็คือ scout เรามาอย่างดีนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาโจมตีเราได้เร็วขึ้น และแข็งแกร่งขึ้นกว่าปีก่อนๆค่ะ การป้องกันของพวกเขาก็คือวันนี้ดีมากๆค่ะ และพิธีกรนะคะได้ถามต่อว่าโดยปกติแล้วทีมของคุณเนี่ยจะเก่งในเรื่องของการ defense บอลแต่วันนี้นะคะการบล็อกและการ defense ของโปแลนด์แข็งแกร่งจริงๆ พรพรรณนะคะก็ตอบว่าใช่ฉันคิดว่าการเตรียมตัวของพวกเขาเนี่ยดีจริงๆ ฉันไม่รู้จะพูดยังไง ตอนที่เรากำลังโจมตี พวกเขาก็ขุดแล้วก็โต้กลับเป็นแต้มจบแล้วค่ะหนึ่งลูก พิธีกรนะคะถามต่อว่าคุณคิดว่าการเล่นในฮ่องกงเป็นอย่างไร คุณสนุกกับมันไหมพรพรรณนะคะก็ตอบว่าใช่แน่นอนผู้คนและแฟนคลับนะคะ มาดูในฮอลล์แล้วก็มีแฟนๆชาวไทยเข้ามาดูด้วย รวมถึงแฟนๆที่ดูการถ่ายทอดสดทางทีวีด้วย พวกเขานะคะกำลังเฝ้าดูเกมฮ่องกงเนี่ยเป็นเมืองที่ดีจริงๆ และคำถามสุดท้ายนะคะ พรุ่งนี้คุณจะเล่นกับเยอรมนี คุณคาดหวังอะไร พรพรรณนะคะก็ตอบว่าเราต้องมีสมาธิกับเกมอีกครั้ง การบล็อกและการเสิร์ฟทุกทักษะเราจะต้องมีสมาธิและโฟกัสทีละแต้มทีละแต้ม เราจะต้องตัดข้อผิดพลาดมากมายของเรา และทำมันอีกครั้งค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน พรุ่งนี้นะคะพบกับเยอรมนีค่ะ เวลา 12นาฬิกา30 นาที งานนี้ไทยสู้เต็มที่แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ